ครับ
ครับกับกัมพูชาเนี่ยนายกรัฐมนตรีมีวิธีบริหารหรือยังที่จะไม่ให้นายกของเขาเนี่ยมาแขวะเราตลอด
อ๋อผมคงไปบริหาร การพูดของนายกกัมพูชาไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าท่านก็พูดไป นะฮะผมก็ไม่เอามาเป็นเรื่องที่จะให้กระทบกับ
ถามจริง
สิ่งที่เราต้องการจะทำ
ครับ
นะฮะในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชน
เบื่อไหมครับ
ก็ธรรมดาก็ธรรมดาครับก็ มีคนที่วิพากษ์วิจารณ์ผมทุกวันอยู่แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งคน
แล้วปีหน้าเราจะมีเอกอัครราชทูตไทยในกรุงพนมเปญไหมครับ
แล้วไม่คิดจะชี้แจงเหรอคะ
ถ้าทางกัมพูชาไม่ละเมิด ระบบศาลของเรา
ครับ
นะครับทบทวนสิ่งที่ทำให้เป็นปัญหาก็มีไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยผมทำให้เป็นปกติที่สุดใช่ไหมครับตอนแรกเนี่ยเกิดเรื่องขึ้นโอ้โหคนกลัวกันมากหนึ่งเราจะสู้รบกันไหม
ครับ
นะครับสิ่งแรกที่ผมทำเลยผมก็บอกทางฝ่ายทหารว่าต้องระมัดระวังเพิ่มเป็นพิเศษ
ค่ะ
ในการที่จะไม่ให้เกิด อุบัติเหตุความเข้าใจผิดอะไรต่างๆจนเกิดการปะทะกันได้รับความร่วมมืออย่างดี
ครับ
สองกลัวกันมากปิดพรมแดน
ครับ
เดี๋ยวกระทบการค้าขาย ผ่านมากี่เดือนแล้วครับตอนนี้มูลค่าการค้า
ใช่
ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเว้นเรื่องเดียวที่ผมขอคือคนไทยที่เดินทางไปเล่นการพนัน นะฮะก็เข้มงวดกวดขันกันมากขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับแต่ว่า เรื่องอื่นๆไม่มีนะครับการช่วยเหลือ เรื่องของโครงการต่างๆเราไม่ได้เป็นคนไม่ให้ เมื่อเขาไม่รับก็เราก็ช่วยไม่ได้นะครับแต่เราก็ยืนยันจะบอกกับคนกัมพูชาว่าเราอยากจะช่วยแต่ว่าผู้นำของเขาเองตัดสินใจไม่รับ
ท่านนายกใช้หลักเกณฑ์อะไรในการจัดลำดับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะในส่วนของกัมพูชาซึ่งปีหน้ากุมภาพันธ์ กัมพูชาเองจะต้อง ส่งในเรื่องของแผนการใช้พื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร
ก็อันนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้นำกัมพูชาจะ ไม่พอใจนะครับเพราะเข้าใจว่าเคยมีสัมภาษณ์บ้าง
ครับ
แต่ผมก็ต้องบอกว่าผมก็มีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย นะครับ เรา ไม่ได้คัดค้าน ว่ากัมพูชาเนี่ยจะอ้างสิทธิ์ ในตัวปราสาทเพราะเราบอกว่าเราเคารพ คำตัดสินของศาลโลกนะแม้ว่าเราจะสงวนสิทธิ์หรืออะไรก็สุดแล้วแต่ แต่การที่ กัมพูชาเนี่ยกำลังไปยื่นแผนในการบริหารจัดการพื้นที่ซึ่งก้าวล่วงเข้ามาในที่ที่เราถือว่าเป็นที่ของเราเนี่ย
ครับ
ผมจะอยู่เฉยเนี่ยก็ไม่ได้
ค่ะ
ผมก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะปกป้อง
ครับ
นะสิทธิของเราเราก็ไปดำเนินงานในกรอบของ กรรมการมรดกโลกก็ว่ากันไปนะฮะทีนี้ถ้าเกิดถามผมบอกว่า คือเราจะไปมุ่งอะไร ร้อยเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
นะฮะคือถ้ามาเรียกร้องผมบอกว่าสัมพันธ์กับกัมพูชาต้องดี
อืม
แล้วบอกให้ผมบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยเข้าไปในเรื่องนี้คนไทยยอมรับไหม คนไทยยอมรับไหมบอกว่าก็ถ้าอยากดีกับเขาก็เอ้า วันนี้ก็บอกว่าเขามีสิทธิ์บริหารเรายอมหรือเปล่าล่ะแล้วถ้าเรายอมแล้วเขาบอกว่าอย่างนี้ดีเขาพอใจ ถามว่ามันถูกหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็บอกว่าถามว่าอยากให้ความสัมพันธ์กับไทยกัมพูชาดีกว่านี้ไหมอยาก
อืม
แต่ถามว่าถ้าความอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ดีเนี่ยหมายความว่าศักดิ์ศรีประเทศไม่ต้องปกป้อง
ค่ะ
อธิปไตยของประเทศไม่ต้องปกป้องนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบอย่างว่าใครก็มาวิพากษ์วิจารณ์ละเมิด ศาลของเราได้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
ครับ
นะครับเราก็บอกว่าความถูกต้องก็คือเรายืนยันสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นข้อเท็จจริงมันเป็นความถูกต้องนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ราบรื่นเหมือนกับถ้าหากว่าเราไปยอมทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันก็บริหาร ไม่ให้ความสัมพันธ์ที่มันกระทบกระทั่งกันเนี่ยมันลุกลามไปให้คนเดือดร้อน
ครับ
แต่ว่าท่านคิดว่านโยบายที่ผ่านมาเนี่ยมีคนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่า
อืม
คือใช้ภาษาอังกฤษ overreact ก็คือเหมือนกับว่าตื่นตูมมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเกินทำ
ผมว่าเบามากนะครับ
อะไรหรือเปล่า
ผมว่าเบามาก
ค่ะ
นะครับดีกว่าไป อะไรทำให้กระเทือนการค้า
ครับ
ดีกว่าเกิดการสู้รบ นะครับแล้วก็ถ้าจะให้บอก จะให้ทำอะไรครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับที่เขาพูด
อืม
<laughs> แล้วไงครับแล้วก็ใช้เขาวิพากษ์วิจารณ์ ประเทศเราศาลเราไปเรื่อยๆมันก็คงไม่ได้
ค่ะแล้วอย่างนี้มันมีแนวทางยังไงที่จะให้คุยกันดีๆไม่ต้องใช้วิธีแขวะกันไปแขวะกันมาในลักษณะแบบนี้
ผมไม่เราไม่ได้แขวะไปอยู่แล้วล่ะครับเราก็บอกว่าจริงๆเราไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
นะครับบังเอิญ มันก็น่าเสียใจว่ามันมีคนไทยอ่ะ ที่ไปช่วยเติมให้เขาอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับไปเพิ่มเงื่อนไขอยู่เรื่อย
ค่ะ
เพราะรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยรัฐบาลก็จบแล้วรัฐบาลก็ถือว่าเรื่องทูตเนี่ยบอกกับกัมพูชาชัด ถ้าคุณทบทวนสิ่งที่เป็นที่มาของเรื่องนี้ เราก็มาทบทวนเรื่องนี้
ครับ
เช่นเดียวกันนะฮะเรื่อง MOU ที่กำลังพิจารณากันว่า จะไป ยกเลิกชะลออะไรต่างๆก็ต้องดูตามข้อเท็จจริงว่ามันมีผลประโยชน์ขัดกันที่เกิดขึ้นก็เท่านั้นเองอย่างอื่นแล้วก็ไม่ได้ทำ
เห็นอย่างทางการอินโดนีเซียเองเขาก็อยากเป็นคนกลางที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ยเรื่องนี้
คือท่าน ผู้นำของประเทศอาเซียนนะครับแม้กระทั่งประเทศที่เป็นมิตรกับอาเซียนเนี่ย
ครับ
ก็ผมเชื่อว่าก็ธรรมดาครับมองเข้ามาก็คง คืออยากให้มันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ตรงว่าตอนนี้ผู้นำในประชาคมโลกเองหรือว่าในอาเซียนเองเนี่ยเข้าใจไหมในสิ่งที่กัมพูชากำลังทำอยู่
เราก็
หรือว่าในสิ่งที่คนไทยบางส่วนที่อยู่ทางกัมพูชาเนี่ยทำอยู่ และสิ่งที่เรากำลังจัดการอยู่ตอนนี้ครับท่าน เขาเข้าใจไหมว่าจริงๆจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไร
ผมขออนุญาตคนไทย ด้วยกันเองเข้าใจได้ไหม ต้องถามวันนี้ก่อน นะครับเพราะเราก็ไม่เราตอบยากนะครับเพราะเราก็ไม่เคยเห็น
อันนี้เป็นปัญหาที่ตอบยากครับ
คนไทยซึ่งเข้าไปเกี่ยวพันกับต่างประเทศแล้วมีผลย้อนกระทบกลับมากับประเทศไทยอย่างนี้มา อย่างน้อยในเท่าที่ผมจำความได้ผมก็ไม่เคยเจอ
แล้วถ้าจะชี้แจงเขายังไงครับเดี๋ยวเขาเข้าใจเรา
แต่ว่าผมคิดว่าความสำคัญของเรื่องนี้จากคนนอกคือประเทศที่ประเทศอื่นๆเนี่ย
ครับ
คงไม่ได้เป็นว่าจะต้องไปเข้าใจนะฮะ <laughs> จะต้องไปเข้าใจมีผู้นำในประเทศมีผู้นำประเทศในโลกนี้หลายประเทศนะฮะที่ประเทศอื่นไม่ค่อยเข้าใจ ก็มีไม่ใช่ไม่มี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาคงไม่ได้จะต้องไปเข้าใจตรงนั้นเขาเพียงแต่ดูว่าหนึ่ง ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะกระทบกับงานไหม
ครับ
นะฮะซึ่งผมเนี่ยในฐานะประธานอาเซียนก็ หรือว่าแม้กระทั่งในฐานะประเทศหนึ่งเนี่ยก็ดูแลมาตลอดว่าไม่ให้กระทบนะฮะตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆผมกับนายกฮุนเซนก็ต้องไปประชุมกันที่ญี่ปุ่น
ครับ
ก็ดูแลว่าผมก็ดูแลยืนยันตลอดว่าไม่ให้งานญี่ปุ่นกับประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงกระทบ
ครับ
นะครับอาเซียนก็ไม่ให้กระทบนะครับเอเปกหรือว่าอาเซียนสหรัฐก็ไม่ได้กระทบ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เขามองอันที่สองก็คือว่า เขาคงจะมองในหลักทั่วไปครับว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมันเป็นปัญหาอะไร นะถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่ว่า เราไปละเมิดอะไรของกัมพูชาและกัมพูชาเขามีปฏิกิริยา เขาก็จะมองแบบหนึ่ง ใช่ไหมฮะอยากจะมาเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่กัมพูชา มายุ่งกับการเมืองภายในเรา
ครับ
ผมว่าเขาก็มองเป็นแค่นั้นนะครับว่ากัมพูชามาวิพากษ์วิจารณ์ การเมืองภายในของเรา
แล้ว
ทำไมนายกไม่ชี้แจงคะ
นายกบอกว่าในรอบ1 ปีเนี่ย
เรื่องอะไรครับ
ครับ
ก็เรื่องเนี้ยค่ะเรื่อง
ผมคงจะไปชี้แจงเดี๋ยวไปชี้แจงทุกเรื่องก็ว่าไปตอบโต้กันไปกันมา
คือพอหลายคนบอกว่า
คือผมพูดสั้นๆเลยนะครับว่าหนึ่งเนี่ยประเทศไทยไม่เคยมีนโยบายที่จะไปรุกรานประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการไปละเมิด ในเรื่องของดินแดนหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับการเมืองภายในประเทศของใคร
ค่ะ
ไม่มีครับ